กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับตามที่รัฐบาลได้ออกข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 32 ลงวันที่ 28 สิงหาคม 2564 จำนวน 8 ข้อเพื่อใช้เป็นข้อปฏิบัติในการแก้ไขและบรรเทาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ให้คลี่คลายลงโดยเร็วโดยข้อที่ 7 กำหนดให้หน่วยงานที่ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและการขนส่งสาธารณะระหว่างจังหวัดทุกประเภททั่วราชอาณาจักรให้เป็นไปตามแนวทางที่สปก.สบค.กำหนดและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นต้นไปครับซึ่งหน่วยงานด้านขนส่งอย่างกรมการขนส่งทางบกจะมีแนวทางในการให้บริการเดินรถประเภทต่างๆอย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปติดตามการสัมภาษณ์นายธานีสืบฤกษ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกโดยคุณนฤนาถแข็งขันไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะอยากให้พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงว่ากรมการขนส่งทางบกผ่อนคลายมาตรการควบคุมการให้บริการรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทให้สอดคล้องตามประกาศของศบคล่าสุดยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับครับ นโยบายในเรื่องการจัดการเดินรถของ กรมการขนส่งทางบกนะครับเรื่องการเดินรถนี่ก็จะแบ่งเป็น 2-3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับเรียนในเบื้องต้นก็คือว่าการเดินรถ ระหว่างจังหวัดนะที่เริ่มจากกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัดแล้วก็การเดินรถใน ระหว่างจังหวัดนะครับ จากจังหวัดอื่นหนึ่งจะไปจังหวัดหนึ่งหรือการเดินรถในเขตในตัวเมืองครับอันนี้เราเรียกว่ารถโดยสารประจำทาง
ค่ะ
ครับแล้วก็ เดินรถอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นรถเช่าเหมาให้บริการนะครับซึ่งเป็นรถรับจ้างนะครับ เป็นรถมาโดยสารประจำทาง นะครับซึ่งสองกลุ่มนี้ก็อาจมีรูปแบบลักษณะบริการที่ต่างกันนะครับ หลักการก็คือว่า ตอนที่ศบคประกาศนะครับกำหนดพื้นที่ควบคุมนะก็จะแบ่งพื้นที่ต่างๆที่มีความแตกต่างกันตามมาตรการควบคุมสาธารณสุขนะครับ เกี่ยวกับการแพร่ขึ้นกับ ความรุนแรงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กรมการขนส่งทางบกก็ นำมาออกประกาศระเบียบที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะจัดให้มีบริการ รถโดยสารสาธารณะนะครับทั้งรถโดยสารและก็รถขนส่งสินค้า นะครับซึ่งก็จะปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ออกตาม การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะซึ่งปัจจุบันก็เป็นฉบับที่ 32 แล้วนะครับ ซึ่งทุกๆฉบับที่ผ่านมาก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับการเดินทางของประชาชนอยู่ด้วยนะครับในว่าการจะใช้รถโดยสารและรถขนส่งสินค้า
ค่ะ
ในส่วนของการกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะประกาศฉบับล่าสุดนะครับ ที่ออกมานะครับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2514 ของศบคนะครับ ผมก็ได้ดำเนินการออกประกาศฉบับล่าสุดนะครับที่ใช้บังคับในปัจจุบันก็วันที่ 31 สิงหาเนี่ยนะครับ ครับหลักการก็ จำง่ายๆก็คือว่าในพื้นที่ที่เข้มงวดสูงสุด ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มงวดเนี่ยนะครับการเดินรถเนี่ยจากเดิมเนี่ย29 จังหวัดเนี่ยจะไม่สามารถออกนอกเขตพื้นที่ได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยรถโดยสารเนี่ยจากมาตรการที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็ผ่อนผันให้เดินรถ ข้ามจังหวัดได้นะครับออกไปได้นะครับเดินรถระหว่างจังหวัดยังเดินได้ตามปกติแต่ว่าก็ยังมีเงื่อนไขเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลาเดินรถ
ค่ะ
ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มงวดเนี่ยก็จะมีเรื่องเคอร์ฟิวอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือ ในช่วงของ 3 ทุ่มถึงตี 4เนี่ย ก็เดินรถไม่ได้ต้องงดให้บริการนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็จะเป็นไปตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับที่กำหนดเรื่องเงื่อนไขเวลา ของเคอร์ฟิวที่อาจจะแตกต่างกันนะครับหรือว่ามาตรการในการ เดินรถเข้าในเขตจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับนั่นก็ต้องถือปฏิบัติตามนะครับก็ต้องดูเช่นว่าจะเดินรถจะนั่งรถโดยสารจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
เข้าไปจังหวัดเชียงใหม่ ก็ ถ้าท่านต้องออกจากกรุงเทพก่อน 3 ทุ่มไว้ง่ายนะครับ
อืม
แต่นี้ไปถึงเชียงใหม่เนี่ยมาตรการทางกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่างไรเช่นมีการกักตัวหรือว่า มีการ พักรอคอยอะไรที่ไหนนะครับก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการทางจังหวัดอันนี้ก็เป็นแต่ละจังหวัดไปนะครับหลักการก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะเรื่องของเวลาที่ยังมีจำกัดอยู่และแต่คราวนี้ค่ะมีเรื่องของการใช้บริการจำนวนผู้โดยสารยังเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามีอัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ครับจำนวนผู้โดยสารปัจจุบันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังได้แค่ 75% นะครับก็ ยังรักษาในมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะครับมาตรการ DMHTT นะครับก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่าง นะครับก็พยายามจะให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่หนาแน่นเกินไปก็กำหนดไว้75% ซึ่งสอดคล้องกับตามประกาศของศบคนะครับ แล้วก็เรื่องการใส่แมสนะครับตลอดการเดินทางเนี่ยต้องใส่แมสนะครับตลอดการเดินทาง นะครับแล้วก็ในระหว่างเดินทางก็ งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มบนรถนะครับก่อนจะขึ้นรถก็ต้องมีการคัดกรองนะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการจัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ล้างมือหรือทำความสะอาดตัวรถนะครับทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศระบบแอร์แล้วก็มีการจอดพักเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อจะให้อากาศระบายแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยจะได้มีการพักผ่อนเข้าห้องน้ำห้องท่านะ พูดถึงรถประจำโดยสารประจำทางนะครับ
ค่ะ
กรณีรถโดยสารไม่ประจำทางก็จะปฏิบัติลักษณะเช่นเดียวกัน นะครับแต่ที่กรมการขนส่งเพิ่มเติมก็คือว่าเรื่องแอปพลิเคชันไทยชนะนี่ก็ใช้อยู่นะครับส่วนว่าเราจะมีแบบฟอร์มในการกรอกต่างๆด้วยที่ผู้ประกอบการต้อง จัดเก็บข้อมูลผู้โดยสารนะครับเกี่ยวกับต้นทางปลายทางอะไรต่างๆวันเวลาหรือเที่ยวรถในการเดินทางด้วยนะครับครับเพื่อให้รู้ข้อมูลของผู้โดยสารครับ
ค่ะ สอบถามในเรื่องของผู้ให้บริการบ้างค่ะ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ คนขับรถของเรามีเรื่องของการตรวจอะไรเพิ่มเติมมากกว่าเดิมไหมคะ
ครับที่ผ่านมานะครับประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาในกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็พยายามหามาตรการโดยเฉพาะมาตรการการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันและก็ลดความรุนแรงของการติดโควิด -19 นะครับให้กับบุคลากรด้านการขนส่งนะระบบขนส่งสาธารณะนะครับมาต่อเนื่องนะครับจนว่าทุกวันนี้เราก็พยายามจะ
ค่ะ
ให้ผู้ประกอบการนะครับ นำบุคลากรของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถหรือพนักงานประจำรถนะครับไปรับการจัดฉีดวัคซีน แต่ข้อปฏิบัติที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่มีการระบาดมาเลยตั้งแต่ต้นปี 63 นะครับคือว่า พนักงานขับรถหรือผู้ประจำรถเนี่ยต้องตรวจเช็คตัวเองสภาพความพร้อมของร่างกายแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิตัวเองนะก่อนปฏิบัติงานทุกวันนะ
ค่ะ
อันนี้เราก็เน้นย้ำเรื่อง สุขภาพร่างกายจะต้องมีความพร้อมนะครับแล้วก็ถ้ามีเหตุสงสัยเช่นมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วไข้เกินต่างๆเนี่ยต้องห้ามปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วเขาต้องไปตรวจหาเชื้อนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยการตรวจหาเชื้อก็อาจจะง่ายขึ้นนะมีชุด ATK ต่างๆนะครับในเบื้องต้นก็ควรจะตรวจ แล้วก็ถ้าสงสัยยังไงก็ไปตรวจตามมาตรการสาธารณสุขในเรื่องของ PCR ต่างๆอันนี้ก็เป็นมาตรการที่กำหนดไว้ตอนต้นนะครับครับ
ค่ะและสำหรับเช้าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณธานีสืบฤกษ์เป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ